แต่ตอนนี้อ่านิกกี้ก็เล่นบอลนมเปรี้ยวนะคะ อ่าไปจิกเอาของน้องมานะคะ จิกบอลน้องมาเล่นอันนี้น้องให้ยกให้เลย เดี๋ยวน้องเอาสีฟ้าที่บ้านนะนะนิกกี้นะ เอาหวงอีกหวงปิโป้อีก โอ้โหมีหวงปิโป้อีกนะคะ หวงบอลน้องใสจะได้ยกให้เลยนะคะนี่ เล่นมันมากเลย ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะและช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะ เอา คลิปนี้ดูนิกกี้เล่นบอลนะคะ ไลค์เราก็ยังโอ้โอ้โทรศัพท์ร่วงโอ้ยดำมา มาดูนิกกี้เล่นบอลนะคะ ฝนก็ตกลินลินนะคะ ฝนหยุดตกแล้วแต่ว่ายังลินอยู่ โอ้ย ว่าไปว่ามา โอ้ยอยากง่วงอยากนอนบ่เนาะน้องเปียนิกกี้เอ้ยนะคะ อือหือเดี๋ยวหนูนาจะอ่านไลค์นะคะขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นคลิปนิกกี้ อ่าเล่นบอลว่านิกกี้เขาจะ เขาจะมันกับเสียงปี๊ดๆมากเลยนะคะ เสียงบอลเสียงตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะนิกกี้จะชอบ อืม อืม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  โอ้โหเล่นมันเลยนะครับคุณเอาเอาเอา เอาเอา ไม่เสียเรียงที่จิกของน้องมาเล่นนะเนี่ยนิกกี้เนี่ย โอ้โหเล่นเล่นคุ้มมากเลย อืม มันเลยค่ะนี่ ขาตั้งกล้องลง นิกกี้เล่นบอลนะคะ อ้าวปีโป้ก็อยากเล่นด้วย ปีโป้เล่นไหม คิดถึงกอลัมไหมนี่ ยู คิดถึงกอลัมไหมโอ้โหง่วงนอนเหรอ โอ้เปรี้ยวหลับแล้ว น้องหลับแล้วน้องหลับแล้วน้องไม่มาหาปีโป้เลยโอ้โหพี่นิกก็กลับมาแล้วนะครับเมื่อวาน เล่นบอลใหญ่เลยนะครับ เล่นน้ำแน่ เล่นฟุตบอลตากฝนเลยนะโอ้โหหมันเขี้ยวมาก เป็นอาการหมันเขี้ยวนะครับ ไปไหนมอหนุ่ม
หลบฝนครับหลบฝนก่อน
อ๋อ
หลบฝนก่อน
นึกว่าเพื่อนๆจะไปไหนนะคะทางโน้นนะคะ
เอ้าทำไมไปเล่นกลางแดดงั้นน่ะ
เล่นกลางแดด ดูนิกกี้เล่นบอล นิกกี้จิกนมกิ๊บบอลนมเปรี้ยวมาเล่น กี้เล่นบอลใหญ่เลยนะครับโอ้โหคุ้มมากเลยนิกกี้ โอ้โหยกให้เลยนะครับ ยกให้เลยนะครับผมเอาไปเล่นบนเวที เอาต่ออีกสักหน่อยนึงนะครับ อืม มันโมโหเสียงเหรอมันมีเสียงปิดๆเหรอ เอ๊ะมันอะไรอยู่ในนั้นนะเออเออเออ เปรี้ยวก็ชอบเล่นนะคะ ตอนเย็นๆเปรี้ยวเล่นอยู่กำลังมันอยู่พอดีเลย น้องก็เล่นมันมันพี่ก็มาจิกเอานะคะหล่นลงเตียงพี่มาคาบเอาไปเฉยเลย <laughs> แล้วก็เล่นมันอยู่แต่บัดนี้เลย <laughs>
เลยผ่านมานะ
เอาเอา เปรี้ยวก็ชอบเล่นเหมือนกันนะคะแต่เปรี้ยวจะไม่คาบเสียงดังเท่านิกกี้ เอาเอาเอาโอ้ นิกกี้คาบเสียงดังมาก โอ้โหคุ้มจริงๆเลยนะคะบอลลูกนี้ อืมสมแล้วที่ไปเอาของน้องมาเล่นโอ้ยกให้นะครับ เอาเอาจัดไป น้องนมเปรี้ยวยกให้นะครับ เหลืออีกบอลหนึ่งนะครับมีสามบอลแบ่งให้น้องออมซับบอลหนึ่ง อ๋อแบ่งให้พี่นิกบอลหนึ่ง มานี่แหละ เอาไหมตามไหม ตามไหม เอา ตาม <laughs> โอเคขอให้เล่นอย่างมีความสุขนะครับนิกกี้ครับผม เอาเล่นอย่างมีความสุขครับ ฝนตกแรงแล้วเข้าร่มดีกว่า โอเคนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักของนิกกี้เล่นบอลค่ะตากฝนค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะช่องกกอกสเตชันค่ะ ช่องนมเปรี้ยวกกอกนะคะแล้วก็